แฟนแอบไปขายบริการ ตั้งแต่อายุ 30 เนี่ย ป่วยออดออดแอดแอดนะครับ ไม่แข็งแรงเหมือนเดิมคุณผู้ชม เอาจริงๆผมขี้โรคมานานเลยฮะ แต่ว่าอ้างเรื่องอายุไปอย่างนั้นเลยฮะ <laughs> กระทู้เด็ดพันทิปปรบมือครับ ที่พูดถึงเรื่องโรคก่อนเลยเนี่ย ไม่ค่อยสบาย เสียงดูเหมือนเป็ดๆมาออกจมูกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ใกล้ตุยแล้วฮะ <laughs> เหมือนเดิมคุณผู้ชมวันนี้คัดปัญหาที่คิดว่า น่าจะโดนจิตโดนใจวัยรุ่นวัยโก๋วัยทำงานวัยชราวัยเด็กรวบรวมมาให้เลย อย่างที่บอกไปนะครับผมรายการกระทู้เด็ดเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยเราเจอปัญหาเนี่ยยกตัวอย่างเช่นนะพวกปัญหาความรักอย่างเงี้ยคือ เราคือคนที่ลงอยู่ในสนามไงนึกออกมาเราคือผู้เล่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราเจอปัญหาเรื่องความรักเนี่ยบางครั้งเราอ่ะจะไม่ได้ใช้เหตุผลหรอกเราจะใช้ความรักใช้ความรู้สึกแต่คนรอบๆตัวรวมถึงคุณผู้ชมเนี่ยเขาใช้เหตุผลเว้ยเอามาแลกเปลี่ยนการอ่านคอมเมนต์ด้านล่างแล้วเหมือนเดิมนะเราอยู่กับแฟนเพจกระทู้เด็ดพันทิปเหมือนเดิมครับไปการไปเที่ยว sideline หรืออาบอบนวดกับผู้ชายที่โสดยังไม่แต่งงานไม่มีครอบครัวถือว่าเป็นเรื่องน่าเกลียดไหมครับ ว่ายังไงว่ายังไงโสดไม่มีครอบครัวยังไม่ได้แต่งงาน ไปเที่ยวอาบอบนวดหรือว่า sideline อะไรอย่างเงี้ยคือมัน น่าเกลียดไหมเอาจริงๆผมตอบได้เลยนะไม่น่าเกลียดขนาดไอเอฟมีเมียยังไปเที่ยว sideline เลยฮะ <laughs> หยอกหยอก หยอก คนทุกคนที่เกิดมาเมื่อถึงอายุวัยเจริญพันธุ์โอ้โหใช้คำเชื่อว่าทุกคนย่อมมีความต้องการการที่คนคนหนึ่งที่ธรรมดาธรรมดาอายุเลย35ไปแล้วไปเที่ยวเรื่อง sideline หรืออาบอบนวดบ้างอาจจะเดือนละ 1-2 ครั้งไม่บ่อยเพื่อเติมเต็มความรู้สึกเรื่องพวกนั้นซึ่งก็เริ่มที่จะลดลงไปเรื่อยๆตามวัยหากเราตัดในเรื่องของศีลธรรมทางโอ้โหยาวเลยอะทุกท่านคิดว่ามันเป็นเรื่องที่รับได้ไหมในสังคมปัจจุบันหรือว่าเคสนี้ควรจะทำแบบเป็นกิจจลักษณะเลยมีแฟนแต่งงานหรือแบบน้อยที่สุดก็คือแบบ FWB อะไรอย่างเงี้ย Friend with benefit อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าหลายๆคนมีคำตอบเรื่องนี้อยู่แล้วไหนลองคอมเมนต์พูดคุยกัน ผมใส่ของผมก่อนเลยนะไม่ผิด คนที่เขาทำงานอยู่ในอาบอบนวดหรือว่าคนที่เขาทำงานแบบเป็นสาว sideline อะไรเงี้ยเขาจะได้มีลูกค้าไง ถูกปะอ่ะเขาทำงานส่วนเราก็ ไปเติมเต็มอ่ะเข้าใจไหมคือมันเอื้อกันทั้งสองฝ่ายหนึ่งคนได้เงินอีกคนนึงก็ได้เติมเต็มอ่ะถูกปะ balance คือตราบใดที่มึงไม่ได้มีครอบครัวหรือมีแฟนน่ะคือมันผมว่ามัน พูดงี้ก็ไม่ถูกเพราะบางครอบครัวผมใช้คำว่าบางครอบครัวนะคุณผู้ชมนะเขาให้สามีหรือให้ผัวเนี่ยไปเที่ยวเลยคือเมียเนี่ยแบบ ให้เรื่องแบบนี้กับผัวกับสามีเนี่ยไม่ได้ก็คือเธอไปเลยเธอไปเที่ยวเธอจะไปไซด์ลง sideline หรือจะไปเที่ยวอาบอบนวดอะไรก็แล้วแต่เธอแต่กลับบ้านมาทุกอย่างต้องจบจ่ายเงินแล้วจบไงไม่มีการเรื่องสานสัมพันธ์อะไรแบบนี้อันนั้นคือกรณีบางคนบางครอบครัวแต่ถ้าโสดไม่มีพันธะผมว่าชิลจริงไม่ต้องคิดอะไรเลยอยากไปไปอยากเที่ยวเที่ยวอยากใช้เงินใช้เติมเต็มความรู้สึกเฮ้ย ดูคอมเมนต์กันนิดหนึ่งคุณผู้ชมไม่ผิดค่ะแต่ทางนี้ไม่เอาผู้ชายแบบนี้เลยกลัวเชื้อ HPV หรือบางชนิดที่ใส่ถุงยางก็ยังติดเชื้อได้โอ้แต่สาวๆก็ไม่ผิดนะครับที่จะคิดแบบนี้นะครับผมโอ้โห ผ่านสมรภูมิรบอะไรมาบ้างก็ไม่รู้ไงนึกออกปะสาวๆก็มีสิทธิ์เลือกไอ้หนุ่มๆก็มีสิทธิ์เลือกเหมือนกันนะครับเรื่องแบบนี้ก็ ไม่ควรไปบอกเขาปะวะเฮ้ยผมผ่านการลงอ่างมาเป็นสิบสิบล้านไม่เหมือนในเอฟอะ ไอ้เชเอฟนี่ไล่เป่าประกาศทุกคนนะ เฮ้ยมึงลงมึงก็เงียบๆก็ได้ กระตุ้นเศรษฐกิจฮะ ไม่ผิดค่ะแต่ถ้ารู้ว่าเคยเป็นแบบนี้ฉันก็ขอไม่เอาผู้ชายแบบนี้ค่ะทุกคนมีสิทธิ์เลือกเอาจริงๆเนี่ยผมไล่อ่านคอมเมนต์สาวๆหลายๆคนเนี่ยนะครับคือถ้ารู้ว่าฝ่ายชายเนี่ยไปเที่ยวหรือว่าเป็นนักท่องทรงๆนี้เนี่ยนะครับฝ่ายหญิงก็จะไม่โอเคแต่ถ้าถามผมเนี่ยผมว่าไม่ผิดหรอกถ้ามึงโสดเอาจริงๆย้ำเลยนะย้ำนะถ้าโสดไม่มีใครมึงอยากจะแบบไปเติมเต็มเรื่องอะไรแบบเนี้ยผมว่าไม่ผิดว่ะถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยไง เชิญคอมเมนต์ครับคุณผู้ชมครับอยากจะทราบความคิดเห็นของคุณผู้ชมมากเลยฮะมุมมองคุณผู้ชมว่ายังไงกับคนที่โสดอยากจะไปเที่ยวแบบนี้น่ารังเกียจไหมไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับกลุ่มมอเตอร์ไซค์ไม่อาบน้ำถือว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวหรือเป็นการทำลายครับ กำลังดังเลยนะเขาไปไหนกันนะภูกระดึงอะไรป่ะใช่ไหมกลุ่มน้ำไม่อาบอะนะ ดังนะผมเปิดเจอใน TikTok นะโอ้โหสมาชิกในกลุ่มเนี่ยมีพันๆหมื่นๆน่ะขับก็ไม่ขบวนโอ้โหเห็นเวลานักข่าวไปถามก็อ้างว่าส่งเสริมการท่องเที่ยวแต่หนล่าสุดเนี่ยไปเขาค้อมันตรงกับช่วงที่ผมวางแผนไปเที่ยวกับครอบครัวพอดีย้ายที่เที่ยวทันทีครับไม่เอาจังหวัดที่พวกนี้จะขี่ผ่านด้วยซ้ำโอ้โหและอีโมคือใจร้ายมากเลยอะ คงมีอีกหลายกลุ่มที่ย้ายที่เที่ยวแบบผมครับความเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สินบนถนนมันไม่คุ้มครับฝากถึงผู้ว่าราชการที่อนุญาตให้กลุ่มน้ำไม่อาบจัดทริปด้วยนะครับความเห็นส่วนตัวมันทำลายการท่องเที่ยวของทุกจังหวัดที่พวกนี้ผ่านเลย เพื่อนๆว่าไงอะกับแก๊งน้ำไม่อาบไม่อาบน้ำที่เขาแบบตั้งขบวนไปอันนี้สำหรับคนที่ไม่ทราบนะครับคือเขาจะมีการนัดกันนะผมไม่รู้ว่าระยะเวลาปีนึงกี่ครั้งนะแต่แบบปีละครั้งอะช่วงหน้าหนาวเงี้ยเขาจะนัดรวมตัวกันแบบมีทั้งรถมอไซค์มีทั้งรถยนต์คือเยอะมากๆนะครับรวมทริปกันไปนะครับส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดข้างเคียงครับย้ายรีสอร์ทกันแทบไม่ทันเลยอะ ถ้าได้ลองไปเจอสถานการณ์จริงจะเข้าใจค่ะจังหวะออกตัวจากไฟแดงแล้วบิดกระจายขับกลางเลนบ้างเราขับรถร่วมทางตึงไปหมดแม่งโคตรเครียดเลยค่ะโอ้โหจริงเหรออย่างที่ผมบอกกันนะด้วยจำนวนรถที่เยอะมากๆแล้วบวกกับ พี่ๆเขาก็แหวนกันเยอะนึกออกป่ะการออกตัวหรือว่าการแบบ เลี้ยวปาดหน้าปาดขวาแซงเนี่ยมันก็น่ากลัวจริงๆมันก็คือการแว้นกวนเมืองนั่นแหละตำรวจควรทำหน้าที่ให้เด็ดขาดคิดเอาเราอยู่ใกล้ๆจะกลัวเวลาพวกนี้รวมตัวกันไหมอดีตเด็กแว้นมาก่อน อันนี้เป็นมุมมองของอดีตสิงห์นักบิดนะคุณผู้ชมนะแค่บอกว่าจะไปกันเนี่ยผมก็ไม่ไปที่เดียวกับพวกนั้นแล้วครับถ้าพักที่พักไหนแล้วเจอแบบนั้นผมก็ไม่พักที่นั้นอีกไปพักผ่อนเพื่อความสงบผ่อนคลายไม่ได้ไปเพื่อหนวกหูรำคาญให้มันเสียอารมณ์ ก็ถูกของพี่แก นึกออกป่ะโอ้โหด้วยเสียงด้วยเนาะคือ บางทีเราทำงานมาเหน็ดมาเหนื่อยอย่างเงี้ยวันหยุดเราก็อยากที่จะพักผ่อนหย่อนใจบ้างปาน ไม่ไหว ขออนุญาตพูดถึงมุมผมบ้างนะครับมีแน่นอนแหละ FC คนดูที่แบบเป็นสายแว้นเลยอ่ะผมมั่นใจว่ามีแน่ๆที่นั่งดูอยู่ตรงนี้เนี่ยน้องต้องเปิดใจแล้วน้องต้องเปิดหูฟังพี่ให้ดีนะน้องชุยสิ่งที่พี่จะบอกเนี่ยมันอาจจะแทงใจดำน้องหน่อยแต่มันจริง พี่ยืนยันว่ามันจริงหนึ่งน้องต้องยอมรับให้ได้ก่อนว่าหนึ่งในแก๊งของเพื่อนน้องเนี่ยหรือไม่อาจจะเป็นตัวมึงเองเลยก็ได้กำลังทำความเดือดร้อนให้กับสังคมไม่ว่าจะเป็นทางเสียงทางควันรวมถึงความกวนส้นตีนในการขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยก็แล้วแต่น้องต้องยอมรับให้ได้เลยเรื่องนี้ว่ามันมีจริงเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกที่พวกเราชาวบ้านทั่วไปอารมณ์เหมือนกูก็ได้ กลัว ต้องบอกว่ากลัวนะเวลาขี่มอไซค์ใกล้ๆหรือว่าใช้ถนนร่วมกันผมเคยมีโอกาสครั้งหนึ่งนะครับผมคือเล่าให้เห็นภาพเลยมันเป็นสี่แยกไฟแดงผมอยู่ตรงนี้ เล่าให้เห็นภาพดูว่านี่เป็นสี่แยกไฟแดงอย่างงี้ผมอยู่ตรงนี้แล้วก็มีกลุ่มมอไซค์เด็กแว้นอยู่กลุ่มนี้โอเคนะอย่างนี้นะ อย่างนี้ไฟผมเขียวอยู่ผมเห็นไฟเขียวเนี่ยมานับถอยหลัง7 6 5ผมก็รีบเหยียบคันเร่งหน่อยเพื่อที่จะไปให้ทันอย่าว่าแต่แดงเลยมันยังไม่เหลืองมันยังไม่ส้มด้วยซ้ำไอเด็กแว้นยกล้อมาเลยยกล้อแบบ ผมหักพวงมาลัยอะเกือบชนกูตาตึงใจกับมึงเลยว่ะ แต่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับทิปน้ำไม่อาบอะไรอย่างงี้นะแต่แหมมันสร้างความประทับใจให้ผมมากๆเลยอะ มันยกล้อนะโอ้ แต่ยังดีนะผมหักเลี้ยวไปใช่ไหมเหมือนนักขับมาข้างๆผมเว้ยแล้วก็ทำมืออย่างเงี้ยเหมือนแบบเหมือนขอโทษทีอะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดในใจนะ กูน่าชนไปเลยนะ <laughs> ก็ตามนั้นสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคอยู่แล้วกับอะไรอย่างงี้คือมันสร้างความเดือดร้อนแล้วเขาจัดกันทุกปีนะคุณผู้ชมลองไปดูนะมีทุกปีมากระทู้ที่มีสาระจริงๆจังๆบ้างคุณผู้ชมแฟนบอกหมดรักเราแล้ว และกำหนดวัน ที่จะไป ผมว่าไม่มากก็น้อยอ่ะกำลังอยู่ในสถานการณ์นี้นะครับและไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไงเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันคุณผู้ชมผมกับแฟนเนี่ยอยู่ด้วยกันมา4 ปีกว่าคือแฟนเนี่ยมาอยู่ที่บ้านผมในช่วงที่อยู่ด้วยกันนะคือทะเลาะกันทีไรจะหนักหรือจะเบาเนี่ยเขาจะเป็นคนไปจากผมทุกครั้งบางทีเนี่ยก็ไปแบบรู้ตัวบางทีก็ไปแบบไม่รู้ตัวเลยอยู่ๆก็หายดื้อๆจนมีครั้งก่อนสุดท้ายเนี่ยทะเลาะกันหนักมากและครั้งนี้ผมก็ไม่ใช่คนผิดผมเลยใจแข็งไม่ตามเขาแล้วไม่พิมพ์หาไม่ถามเพราะอะไรทำไมอะไรยังไงผมจะตัดเลยแต่สุดท้ายเขาก็กลับมาขอโทษและขออยู่ด้วยกันเหมือนเดิมโอเคซึ่งผมเองเนี่ยก็ให้อภัยครั้งที่เท่าไหร่แล้วผมจำไม่ได้เลยมันเยอะมากจนมาวันหนึ่งเขาบอกผมว่าหมดรักอยู่ไป ก็ไม่มีความสุขเขาอยากเป็นอิสระอยากเจออะไรใหม่ๆเขาจะอยู่ต่ออีก1 เดือนทำให้ผมฟังเนี่ยผมช็อกเลยซึ่งในความต้องการของแฟนผมเนี่ยเข้าใจได้เพราะตั้งแต่ระยะเวลาที่มาอยู่กันเนี่ยผมไม่มีเงินเก็บไม่มีสมบัติอะไรเลยคือเราไม่ได้ทำงานทั้งคู่ครับแต่ตอนแรกเนี่ยผมทำนะประมาณ2 ปีพอไม่ได้ทำงานต้องยอมรับเลยว่าผมใช้วิธีการหาเงินด้วยการเล่นพนันโอ้โห อนาคตพี่สดใสจัดเลยฮะ <laughs> ซึ่งเขาก็เล่นเอาหนักเลยนี้คูณ2ฮะ ตอนมีมันก็ดีตอนหมดนี่สิมันแย่จนพักหลังเนี่ยเขาเลิกได้เพราะหมดเขาเลยพูดออกมาอย่างที่ผมเล่า 1. ผมควรปล่อยเขาไปใช่ไหมครับ 2. ถ้าผมอยากจะล้างเขาไว้ผมควรทำยังไง 3. ช่วยแนะนำหน่อยครับ นี่มันบุรุษปั่นสล็อตฮะโอ้ยถ้ายังชวนกันเล่นการพนันก็ต่างคนต่างไปเถอะแต่ถ้าอยากจับมืออยู่ด้วยกันต่อก็ชวนกันทำงานสร้างครอบครัวโอ้โหอันนี้โคตรง่ายเลยครับแต่จริง ใช่ ปั่นจนเครื่องร้อนยอดถอนไม่เคยมีอย่างนี้ไม่เอาโอ้ย กระทู้นี้ตลกดีค่ะไม่ทำงานติดพนันทั้งคู่ควรพากันไปหางานทำก่อนจ้า จริงอันนี้จริงอ่านไปอ่านมาโอเคคู่รักนักพนัน <laughs> คบกันได้ถึงตอนที่ตั้งกระทู้เนี่ยก็ถือว่าเฮงแล้วนะจบๆไปเถอะงึดหลายว่ะ <laughs> ผมอ่านคอมเมนต์มาเนี่ยหลายๆคนก็อยากให้มันแยกย้ายกันไปทำงานนะ หรือไม่ถ้ายังรักยังอยากอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ทำมาแดก อยู่ด้วยกันมันก็ควรที่จะส่งเสริมกันคือส่งเสริมในที่นี้คือส่ง <laughs> แม่งพูดยากชิบหายเลยว่ะส่งเสริมไปในทางที่ดีอ่ะไม่ใช่ส่งเสริมกันเล่นการพนันไอ้บ้าโอ้โห กูคันหัวว่าคนดูขออนุญาตพูดถึงมุมผมบ้างนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วอะผมก็ต้องแนะนำให้ปั่นสล็อตต่อมึงจะบ้าหรือไง <laughs> คือผมก็ต้องแนะนำให้ไปทำงานทำการที่มันเป็นจิตจะลักษณะได้เงินแน่ๆ แต่ถ้ายังแบบโอ้โหยังขาดเขาไม่ได้ยังรักอ่ะก็ลองคุยกันปรับความเข้าใจกันอันเนี้ยอาจจะดูตลกนะคุณผู้ชมนะแต่ผมมั่นใจว่าคนดูช่องผมหลายๆคนกำลังเจอปัญหานี้อยู่เพราะมีคนทักมาคุยกับผมเรื่องการติด พนันน่ะเยอะมากเยอะมากๆจนบางครั้งผมมีความคิดนะอยากเอามันมานั่งอ่ะแล้วผมก็ให้มันพูดว่ามันหมดตัวยังไงอ่ะบางคนหมดเป็นแสนเป็นล้านเว้ยทักมาหาผมแบบพี่ผมอยู่ไม่ไหวแล้วผมเสียนู่นเสียนี่เป็นแสนเป็นล้านพ่อตีแม่ไล่ออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือเยอะนะเพราะฉะนั้นเฮ้ยมึงดึงสติมาก่อนมึงดึงสติเลยมึงเคยอาจจะเคยได้หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นแต่คิดถึงตอนเสียดิโทษนะ มึงจะสู้กับระบบคอมพิวเตอร์ระบบหลังบ้านที่มีการ gen มีวิธีคิดมาแล้วมึงก็เห็นนี่ตามข่าวอ่ะโอ้โหเจ้าของเว็บรวยนั่นรวยนี่บางเจ้าของเว็บโดนจับแม่งก็ไม่รู้โดนจับจริงเปล่านึกออกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครนั่งปั่นอยู่ตรงนี้เนี่ยเลิกซะ จริงๆเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นมึงจะมานั่งจมปากวันต่อวันมันไม่ได้มึงต้องมองไปข้างหน้าเว้ยทำงานและความรักดีๆคู่ชีวิตดีๆเดี๋ยวก็มาเองโหนี้หนักเลยทั้งคู่พากันปั่นโอ้โหเครื่องก็ร้อนทั้งคู่เลยโอ้โหกระทู้นี้ แฟนแอบไปขายบริการ โหวันนี้หนักมากเรื่องมีอยู่ว่าผมคบกับแฟนได้4 ปีมีลูกด้วยกัน1คนและลูกติดเธออีก1คนก่อนหน้านี้เนี่ยเธอทำงานร้านเหล้าผมก็ได้ไปเจอเธอแต่ก็ไม่ได้ถามว่าเธอได้ขายด้วยไหมเพราะกลัวจะทะเลาะกันจนคบกันมา4 ปีเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยผมทำงานคนเดียวส่วนเธอเนี่ยก็เลี้ยงลูกอยู่บ้านครับรักกันดีมีความสุขกันมาโดยตลอดจนกระทั่งเธอมาเปลี่ยนไปตอนที่เพื่อนเธอเนี่ยชวนไปทำงานนวดที่ ปะโอมานคืออะไรวะ2 เดือนผมก็ยอมให้ไปเพราะผมทำงานคนเดียวก็ไม่ไหวครับโดยที่ผมก็ไม่ได้ศึกษาหรอกแค่คิดว่ามันเป็นงานนวดผมก็ถามเธอทุกวันจนเธอรำคาญจึงพูดความจริงออกมาตอนนั้นผมรับไม่ได้อยากเลิกเขาก็บอกว่าโดนหลอกมาผมเลยใจอ่อนนิดๆผมเลยบอกเธอกลับมาเหมือนเดิมได้แต่ความรู้สึกอาจเปลี่ยนผมก็คิดว่ายังไงเขาก็เป็นแม่ของลูกกูอันนี้ดีครับอยากถามทุกคนว่าถ้าเขากลับมาผมควรทำตัวทำใจอย่างไรแต่ผมรักผู้หญิงคนนี้มากแม้รู้ความจริงก็ไม่อาจเลิกได้แต่นิสัยเธอเปลี่ยนไปมากจากโทรมาทุกวันทักมาทุกวันตอนนี้เงียบหายไปอ่านบ้างไม่อ่านบ้างตอนผมรู้ทีแรกเนี่ยแทบจะไม่อยากอยู่แล้วก็เห็นแก่ลูกตอนนี้เธอทำได้6 เดือนแล้วแล้วกำลังกราบผมอยากถามเพื่อนๆว่าผมจะอยู่ต่อโดยที่รู้ความจริงได้อย่างไรไม่เคยเจอกับตัวเอง เรื่องนี้ก็ถือว่า เรื่องใหญ่นะคุณผู้ชมเรื่องใหญ่มากๆนะครับเราก็ไปอุดหนุนครับถือว่าช่วยกันโอ้โหตลกซะแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ยใจเขาใจเราครับเจอกันครึ่งทางนายไปรับงานบาร์โฮสเฮ้ยอะไรเนี่ยการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญจริงกูอ่านยากมากเลย <laughs> คือภาษามันยากมากเลยคุณผู้ชมเขาคงเคยทำมาก่อนส่วนที่กลับไปทำก็ต้องมาดูกันว่าขัดสนหรือว่าเป็นความชอบส่วนตัวเอาจริงๆแล้วผมไม่อยากให้เป็นแบบเหมารวมนะว่าคนที่ทำงานร้านเหล้าเนี่ยต้องรับงานแบบนี้ทำงานแบบนี้เนี่ยผมมองว่าช้อยแรกอาจจะโดนหลอกไปหรือเปล่าแล้วคือมองมันไปถึงจุดนั้นนะมันก็ต้องหาเงินในการกลับมาหรือว่า ต้องหาเงินช่วยแฟนแล้วเพราะว่าตอนนี้แฟนก็ทำงานคนเดียวหรือก็รู้ทั้งรู้แหละแต่แบบกูอยากจะช่วยผัวว่าผัวกูทำงานคนเดียวคือเราไม่รู้ว่ามันเป็นข้อไหนไง แต่เราข้ามเรื่องนี้ไปเลยเรามาพูดถึงจุดที่เขาจะอยู่ต่อยังไงอะในเมื่อรักผมมองว่าเรื่องแบบเนี้ยแม่งคุยยากมากเลยนะคือมันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวว่าเจอแบบนี้ต้องเลิกเฮ้ยเจอแบบนี้ต้องทนเจอแบบนี้ต้องเข้าใจคือมันไม่มีสูตรตายตัวเลยอะมันเฉพาะทางใครเฉพาะทางมันคือแต่ละคนมีความคิดเห็นไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับแต่ถ้าพี่เขาอยากจะไปต่อมันก็พูดยากครับว่าเราจะมองข้ามเรื่องนี้ไปเลยนึกออกใช่ไหมครับแต่ถ้าบอกว่าเลิกเลย ก็ ลูกอีก ถ้าพี่รู้สึกว่าสบายใจในการที่เลิกไปเลยเราทำหน้าที่ของการเป็นพ่อทำหน้าที่ของการเป็นแม่ไปนัดกันเดือนหนึ่งอาทิตย์หนึ่งมาเจอกันครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้ว่ากันไปแต่ถ้าในกรณีที่พี่อยากจะไปต่อแน่นอนเรื่องนี้จะต้องไม่ถูกหยิบขึ้นมาพูดอีกบอกมาเลยเปิดใจกันเลยทำไมเธอถึงทำเพราะฉันโดนหลอกไปนะ2เพราะฉันอยากจะหาเงินช่วยเธอนะโอเคเราเข้าใจในความหวังดีของเธอแต่เธอเลิกทำได้ไหมแล้วเธอจะทำงานอื่นทำงานอะไรก็ว่ากันไปเราอยู่กันแบบครอบครัวผมมองว่ามันต้องเป็นการเสียสละแล้วก็การเปิดใจคือผู้ชายต้องโคตรใจกว้างอ่ะคือมันต้องคุยกันแบบ เปิดใจจริงๆ 100% อ่ะก็อย่างที่ผมบอกแหละมันไม่มีสูตรตายตัวมันไม่มีอะไรตายตัวเลยว่าอ๋อถูกนี่ผิดนี่ไม่คนสองคนนั่งคุยกันความจำเป็นในการใช้เรื่องเงินแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกคุยกันผมมองว่าต้องคุยกันแบบเธอเลิกทำได้ไหมไปทำงานนั้นไปทำงานนี้ถ้าเขาบอกอุ้ยงานนี้มันได้เงินเธอฉันไม่อยากเลิกถามตัวเราเองดิเขาไม่เลิกเราทนได้ไหมทนไม่ได้เราไม่โอเคก็เลิกลากันไปทำหน้าที่ของคนเป็นพ่อคนเป็นแม่ถ้ารับได้เอาก็ไปต่อเพราะฉะนั้นสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับ ไม่ปวดแกนสมองเลยฮะเจอกระทู้นี้เข้าไปนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับวันนี้ชื่นชอบฝากกดไลค์ด้วย Subscribe ช่องที่ทำให้เรากดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ